สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์สรุปข่าวเด่น และภารกิจผู้บริหารที่สำคัญประจำเดือนมีนาคมปีงบประมาณ 2567 มีรายละเอียดดังนี้ วันที่ 1 มีนาคมนายบรรพตจันงามพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์นำทีมผู้บริหาร และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนในสังกัดเข้าร่วมโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการตรวจราชการ กิจกรรมที่ 2 ประชุมเชิงปฏิบัติการตรวจติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยรับตรวจรายไตรมาสเขตตรวจราชการที่ 17 ณ หอประชุมนเรศวรโรงเรียนพิษณุโลกพิทยาคม และในเวลา 9:30 น.มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศ และนักวิชาการกลุ่มงานเข้าประชุมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมการบูรณาการกลไกขับเคลื่อนการขจัดความยากจน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในการประชุมณห้องประชุมศิลาอาสน์ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดอุตรดิตถ์ ต่อมาในเวลา 18 นาฬิกามอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศ และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์เข้าร่วมพิธีเปิดงาน Walk in Fin Shop OTOP เมืองอุตรดิตถ์ครั้งที่ 2 ณ บริเวณลานหน้าห้างสรรพสินค้า Friday อำเภอเมืองอุตรดิตถ์วันที่ 2 มีนาคมพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศ และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนร่วมพิธีถวายราชสักการะพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยเนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี 2567 ณ ศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์วันที่ 6 มีนาคมพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานประสานและเจ้าหน้าที่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีพร้อมด้วยคณะทำงานติดตามและบริหารจัดการหนี้กองทุนลงพื้นที่ออกกิจกรรมคลินิกกองทุนเคลื่อนที่สตรีอุตรดิตถ์มีสุขในพื้นที่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ 7 มีนาคมเวลา 9:30 น.นายสหวิทย์อภิชัยวิสรุตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานเปิดมหกรรมออม 50 ปีทุนชุมชนขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานรากส่วนภูมิภาคเนื่องในวันคล้ายวันก่อตั้งกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตครบรอบ 50 ปี โดยมีพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นผู้กล่าวรายงานพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาการอำเภอเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนผู้รับผิดชอบงานทุนชุมชนคณะกรรมการและสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตเข้าร่วมกิจกรรมณศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์ต่อมาเวลา 10:30 น.ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์พัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานขับเคลื่อนการพัฒนาศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลจังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งได้มีการคัดเลือกคณะทำงานขับเคลื่อนและวางแผนการขับเคลื่อนงานให้เกิดผลเป็นรูปธรรมต่อไป วันที่ 12 มีนาคมนายสหวิทย์อภิชัยวิสรุตกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์จังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยพัฒนาการจังหวัดและคณะอนุกรรมการร่วมกันกำหนดเป้าหมายการดำเนินงาน1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดในปีงบประมาณ 2567 และพิจารณาแผนการพัฒนาโอท็อปของจังหวัดณห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์วันที่ 13 มีนาคมพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์มอบหมายให้ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมและนักวิชาการกลุ่มงานร่วมโครงการสนับสนุนการขับเคลื่อนกิจกรรมศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลในพื้นที่อำเภอพิชัย วันที่ 14 มีนาคมพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในหัวข้ออุคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดกับการขจัดความยากจน ตามโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างศักยภาพองค์กรสตรี เพื่อขับเคลื่อนการขจัดความยากจนณห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ 18 มีนาคมพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์นำข้าราชการในสังกัดร่วมพิธีถวายราชสักการะและถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันท้องถิ่นไทยประจำปี 2567 ณ พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ลานอเนกประสงค์ริมน่านอำเภอเมืองอุตรดิตถ์วันที่ 19 มีนาคมพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์นำทีมผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาการอำเภอ และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนในสังกัดร่วมติดตามการลงพื้นที่ตรวจราชการเพื่อมอบนโยบาย และแนวทางการขับเคลื่อนโครงการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองของรองนายกรัฐมนตรีนายสมศักดิ์เทพสุทิน และคณะในพื้นที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ วันที่ 21 มีนาคมพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์นำทีมผู้บริหารและนักวิชาการในสังกัดให้การต้อนรับการลงพื้นที่ติดตาม และสนับสนุนการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนเขตตรวจราชการที่ 17 นางสาววริศราโสภาค ณ ห้องประชุมสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุตรดิตถ์และในพื้นที่ตำบลนายางอำเภอพิชัย วันที่ 22 มีนาคมผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานในพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริวชิราภรณ์และเครื่องหมายรับรองสินค้าแฟชั่น และหัตถกรรมพระราชทาน Sustainable Fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืนณหอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองอุตรดิตถ์วันที่ 25 มีนาคมพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดโครงการอบรมการใช้งานแพลตฟอร์มบริหารจัดการปัญหาเมืองทราฟฟี่ฟองดูจังหวัดอุตรดิตถ์ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2567 ณ โรงแรมต้นทองรีสอร์ทอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ 27 มีนาคมพัฒนาการจังหวัดอุตรดิตถ์นำทีมผู้อำนวยการกลุ่มงานพัฒนาการอำเภอ และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนเข้าร่วมโครงการสตรีอุตรดิตถ์รวมใจพัฒนาอาชีพและสืบสานศิลป์ผ้าถิ่นไทยให้งดงามร่วมสมัยในวันสตรีสากลประจำปี 2567 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จบการนำเสนอสรุปข่าวเด่นและภารกิจผู้บริหารประจำเดือนมีนาคม 2567 แล้วพบกันใหม่ในเดือนถัดไป